โครนระเบิด วันนี้เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ โดน แม่ครัวแย่งที่ไป ก็เชื้อไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะทำ ต้มยำขาหมู เพิ่มเป็นหมูขาเลาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราติดไฟกันก่อนนะครับ ก็ใช้เชื้อเนี่ยแหละครับเปลือกไม้ที่อยู่ในสวนนี่แหละครับ แล้วก็เศษหญ้าเล็กน้อยๆทำเชื้อไฟนะครับ แค่นี้ก็โอเคละ แล้วเดี๋ยวจะ ให้มัน พอทำต้มเสร็จมันจะได้เนื้อจะได้ไปเปื่อยหมูจะได้ไปเปื่อยนะครับ เตาถ่านนี่จะหอมเลยแหละนะครับ กัดเพลิงเหมือนกัดเพลิง ถ้ามีหญ้าเนี่ยนะฮะ ไอ้หญ้าที่ผมตัด แล้วก็จะดี เช้านี้ยังไม่มีลมเลยเนาะ
ยัง
อ่ะพระพายมาหน่อยลมมาหน่อยเร็ว
อะไรดำดำอ่ะ
เพี้ยมันกำลังจะกินไงล้างล้างไปต้มไปก็ตายหมดอ่ะ เอาใบที่มันนี่หน่อย เปลือกไม้มันหนาหน่อยนะครับกว่าจะติด ถ้าติดแล้วก็ติดเลย นี่เปลือกไม้ของ ไม้ค้ำไม้ค้ำ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่มะลุมถามว่าในสวนมี มีกะเพราไหมก็บอกว่าโอ้ยแปะก็ถอนทิ้งเกือบหมดแล้ว ก็เหลือแต่ไม่กี่ต้น
ไว้ปลูกไม้ไว้เพาะไม้ ติดแล้วครับติดแล้ว แล้วก็เริ่มใส่ถ่าน
ชุบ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 
<laughs> ได้รสชาติ ของการ โดนรมควัน เห็นไหม เรียบร้อย แสดงว่าเรียนหลักสูตรลูกเสือผ่าน ใส่ถ่านก้อนใหญ่นิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเรามีต้มขาหมูนะฮะต้องใช้ถ่านแค่นี้นะเดี๋ยวสักพักก็ โอ้ยพลังเป่า พลังเป่านี่สุดยอด อืม แค่นี้ ไม่ติดให้มันรู้ไป เป็นไรย่าง เรียบร้อย เดี๋ยวก็ไปขุดหลุมปลูกต้นมะเขือก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้มันไวขึ้น <laughs> มาแล้วครับ ควันมันจะได้ไม่ไม่มีควันนะฮะ พัด มาแน่นอน หรือทำไมแต่อย่างนี้ข้างล่างก็มีขาดอย่างนี้ก็ได้ จากล่างขึ้นบนนะครับแต่ไม่ถนัดอย่างนี้ดีกว่า มาแล้วมาแล้ว เพิ่มประจุไฟ ควันเริ่มหายแล้วนะฮะ เอาละนี่ก็ปล่อยให้ธรรมชาติละ เอาแบบ
อ๋อนี่แหละ
เอาอย่างเผ็ดเลย Action
ไหน
นี่ไงมาเริ่มเลย สองตัวด้วยนั่นไง
ไหนคะ ต้นไหน
ก็นี่ไงนี่ไงงูเห็นนะ
โอ้
เออโชคดีโชคดี
สองตัวเลย
สองตัวเลย
อ
เป็นงูเขียืว
ม
นะ ไปนั่นนู่นข้างบนในตัวหนึ่ง
สองตัวเลย มาได้ยังไงมาจากไหน
มาพลอดรักกันหรือเปล่า ไปเถอะเจ้าของกรงงู
มาจากไหนคะ
<laughs> ไปไปไปนี่งูมีพิษถ้างูมีพิษเขาจะเขาจะวิ่งหนี อันนี้เขามีเขามีพิษแต่เราไม่ทำอันตรายเขาเขาก็ไม่ทำอันตรายเรา เนี่ยอยู่บนกิ่งไม้ตกใจเมื่อกี้ผมกำลังรดน้ำต้นไม้นะครับ <laughs> คุณภรรยาชอบชอบงูเหลือเกินนะ <laughs>
เกิดปีงูไงคะ
เอาละ
ใช่
ตัวใหญ่นะเนี่ยเนาะ
เอ้ยเกิดปีม้านี่หว่า
ตัวใหญ่ ดูตัวบนตัวเล็ก
ไม่ใช่ปีงู อืม
เออเคยไม่เคยเห็นเขาผัวเมียป้าน่ะไอ
มีลูกเปล่า
ไปไปไป ออกไปนะ นี่ฮะเกาะอยู่อันนี้ก็กำลังรดน้ำมาเงยไปตกใจ
ใช่เขียวเหรอเปล่า
งูเขียวแหละ แต่สีสีเขียวมันพญานาคเลย เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยครับ
แปดสองเปล่า
<laughs> พวกกับแปด <laughs> สงสัยมาบอกหวย
แปดสองสองแปดเปล่า
วันนี้วันนี้วันครูด้วยนะครับ วันที่สิบหก เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พอเราเข้าสวน เนี่ยมารดน้ำโอ้โหเขาติดอยู่เปล่าไม่น่าติดนะ
ไม่ติด
ไม่ติดเนาะ นี่เจองูอยู่บนต้นไม้สองตัวนะครับคุณผู้ชมครับ นู่นอยู่ข้างบนนู่นอีกตัวหนึ่งตัวเล็กหน่อยนะครับ ผมกำลังรดเงยขึ้นไปโอ้โหเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าเจองูแล้วผมจะขนลุกขนชันเลย คือเป็นคนเอ่ยคือว่างูไม่ได้แต่ทุกวันนี้ก็เห็นแล้วก็เหมือนกับเป็นมิตรกับเขา คือเราไม่ไม่ไล่ไม่ตีไม่อะไรเขานะครับเราก็อยู่กับเขาได้นะครับ คือผมพยายามเคลียร์พื้นที่ในสวนเนี่ยให้ให้โล่งเพราะผมก็กลัวงูเนาะ แต่ก็มาเจอเนี่ยเขาก็มา ก็ถือว่ามาทักทายนะครับนะ <laughs> ปลื้อเคยปัวให้ปลื้อ